วันที่ สิบสี่ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา สิบสามนาฬิกาสามสิบนาที นายภาคิน ติระพงศ์ไพบูลย์ นายกเทศมนตรีเมืองมหาสารคาม พร้อมด้วยคณะผู้บริหาร สมาชิกสภา ร่วมประชุมประชาพิจารณ์ กรณีอุดหนุน เงินติดตั้งเตาเผาศพ ปลอดมลพิษ ณ วัดธัญญาวาส โดยได้รับเกียรติจากพระครูสารกิจประยุกต์ ด็อกเตอร์ รองเจ้าคณะจังหวัดมหาสารคาม เจ้าอาวาสวัดธัญญาวาส และประชาชนชุมชนธัญญา เข้าร่วมในครั้งนี้ โดยมีผู้เชี่ยวชาญทางด้านเตาเผาศพ ปลอดมลพิษ ผู้เชี่ยวชาญด้านสิ่งแวดล้อม และผู้เชี่ยวชาญด้านศาสนา ประเพณี วัฒนธรรม ร่วมกันเสนอข้อดี ข้อเสียของการดำเนินการดังกล่าว และรับฟังความคิดเห็นของประชาชน ให้เป็นไปตามระเบียบสำนักนายกรัฐมนตรี ว่าด้วยการรับฟังความคิดเห็นของประชาชน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด ผลการประชาพิจารณ์ พบว่าประชาชนเห็นด้วยในการดำเนินการติดตั้งเตาเผาศพปลอดมลพิษ ณ วัดธัญญาวาส ซึ่งเทศบาลเมืองมหาสารคาม จะได้อุดหนุนเงินจำนวน สอง ล้านบาท ในการดำเนินการต่อไป